TOP 10 แฟรนไชส์ชานมไข่มุกน่าลงทุนปี 2564 ธุรกิจร้านชานมไข่มุกถือว่ากระแสแรงสุดๆในช่วงปีที่ผ่านมา และในปีนี้กระแสความนิยมยังคงแรงต่อเนื่อง ตลาดชานมไข่มุกมีการเติบโตอย่างมาก ยอดขายชานมไข่มุกทั่วโลกมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นแตะหลักแสนล้านบาทในปี 2566อ้างอิงบทวิเคราะห์จากธนาคารกสิกรไทย เพราะชานมไข่มุกก็ถือเป็นเครื่องดื่มประจำของใครหลายๆคนไปแล้ว ไม่ว่าจะเด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ หรือแม้แต่ผู้สูงอายุ ก็ชื่นชอบดื่มชานมไข่มุกกันทั่วบ้านทั่วเมือง อาจจะด้วยหลายปัจจัยที่เอื้อให้เมนูนี้ เป็นเมนูเครื่องดื่มในใจของใครหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นการกระจายตัวของร้านชานมไข่มุกที่มีมากขึ้น ทำให้หาซื้อได้ง่าย และราคาที่สามารถเข้าถึงและจับต้องได้ โดยราคาเริ่มต้นเพียงแก้วละ 15 บาท วันนี้ SME สร้างอาชีพ รวบรวมและจัดอันดับ 10 แฟรนไชส์ชานมไข่มุกน่าลงทุนประจำปี 2564 ที่มีการดำเนินกิจการ ทำการตลาดและขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีงบลงทุนเริ่มตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ไปจนถึงหลักล้าน หากคุณเป็นอีกคนที่กำลังสนใจอยากเปิดร้านชานมไข่มุกและมองหาแฟรนไชส์ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายๆในอาชีพนี้ ตามไปเลือกแบรนด์ที่ตอบโจทย์และตรงใจคุณในคลิปนี้ได้เลยนะคะ 1. แฟรนไชส์มาราชา มาราชาชานมไข่มุกไต้หวันคุณภาพเยี่ยมถูกปากทุกเพศทุกวัย จุดเด่นแฟรนไชส์ชานมไข่มุกราคาเบาๆแต่คุณภาพคับแก้ว ด้วยการนำเข้าใบชาคุณภาพดีจากไต้หวัน ทำให้มีความหอมของใบชาอันเป็นเอกลักษณ์ และท็อปปิ้งที่มีให้เลือกถึง 4 ตัวได้แก่ ไข่มุก บุกเพชร เยลลี่ และวิปครีม พร้อมพัฒนาออกเมนูใหม่อยู่เสมอ โดยปัจจุบันมีมากกว่า 50 เมนู และมีแฟรนไชส์ทั่วประเทศมากกว่า 120 สาขา แพ็กเกจการลงทุนราคา 89,000 บาท เป็นการจ่ายครั้งเดียวแล้วจบ ไม่มีเก็บเปอร์เซ็นต์การขายรายเดือนรายปี แต่ลูกค้าต้องสั่งซื้อวัตถุดิบกับทางแฟรนไชส์เท่านั้น เพื่อมาตรฐานคุณภาพของเครื่องดื่มทุกๆแก้ว สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับ 1. สูตรชงครบทุกเมนูทั้งที่มีอยู่และในอนาคต 2. สิทธิ์ในการใช้เครื่องหมายการค้า 3. ของแถม 57 รายการฟรีเมื่อทำสัญญา 4. สิทธิ์ในการเรียนชงเครื่องดื่ม 5. งาน artwork ครบทุกเมนู 6. สามารถขอคำแนะนำในเรื่องของการขาย Delivery ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ และการทำบัญชีร้าน สนใจแฟรนไชส์มาราชาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 0918827080 Line ID @marasha Facebook มาราชา เว็บไซต์ www.maracha-chanom.com 2. ชาอันอัน แฟรนไชส์ชานมไข่มุกไต้หวันแท้ 100% งบการลงทุนเริ่มต้นเพียง 15,900 บาท แถมฟรีเมนูใหม่ชานมชีสพ่นไฟทันที ชาอันอันใส่ใจและเลือกใช้ใบชาที่นำเข้าจากไต้หวันและเมืองดาร์จิลิงประเทศอินเดีย ที่ขึ้นชื่อของใบชาอัสสัม และเทคนิควิธีการต้มชาที่ทำให้มีกลิ่นหอมทุกๆเมนูที่ชง จะได้กลิ่นหอมจากใบชาแท้ๆ เหมือนได้กินชานมไข่มุกส่งตรงจากไต้หวัน พร้อมปรับปรุงรสชาติให้ถูกปากคนไทย ชาทุกๆแก้วจะต้องมีความเข้ม กลิ่นหอม รสชาติหวานมันกลมกล่อม ในแบบฉบับชาอันอัน และด้วยงบการลงทุนที่ไม่สูงจนเกินไป เน้นให้คนที่อยากทำอาชีพนี้ได้เริ่มต้นด้วยงบลงทุนเพียง 15,900 บาท จึงทำให้แฟรนไชส์ชาอันอัน เป็นแฟรนไชส์ที่น่าสนใจจนเติบโตขยายสาขากว่า 100 สาขา ในระยะเวลาเพียง 2 ปี แพ็กเกจการลงทุน 1. ไซส์ SX ราคา 19,900 บาท จะได้รับอุปกรณ์ ป้ายตกแต่งร้าน วัตถุดิบพร้อมขาย หลักสูตรการเรียนรู้ทั้งสอนสดและออนไลน์ โปรโมชั่นพิเศษเพียง 15,900 บาท 2. ไซส์ S ราคา 29,900 บาท จะได้รับอุปกรณ์ kiosk ป้ายตกแต่งร้าน วัตถุดิบพร้อมขาย หลักสูตรการเรียนรู้ทั้งสอนสดและออนไลน์ โปรโมชั่นเพียง 25,900 บาท 3. ไซส์ M ราคา 49,900 บาท จะได้รับอุปกรณ์ ซุ้มเคาน์เตอร์ขนาด 2 เมตรคูณ 2 เมตร ป้ายตกแต่งร้าน วัตถุดิบพร้อมขาย หลักสูตรการเรียนรู้ทั้งสอนสดและออนไลน์ 4. ไซส์ L เสนอราคาตกแต่งตามพื้นที่ แบบห้องหรืออาคารพาณิชย์ อุปกรณ์ ป้ายตกแต่งร้าน วัตถุดิบพร้อมขาย การ train สอนจัดการหน้าร้าน พร้อมหลักสูตรการเรียนรู้ ผู้สนใจจะได้รับการอบรมสูตรวิธีการทำทุกขั้นตอน และสิทธิ์ในการขาย 32 เมนูภายใต้แบรนด์ชาอันอัน ส่วนอุปกรณ์และวัตถุดิบที่จะได้รับขึ้นอยู่กับแพ็กเกจการลงทุนที่ผู้ลงทุนเลือก โปรโมชั่นพิเศษทุกๆแพ็กเกจจะได้รับเมนูใหม่ชานมชีสพ่นไฟ ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ทันที สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 084-894-4499 และ 096-695-6362 Line ID @ชาอันอัน Facebook อันอันชานมไข่มุก เว็บไซต์ www.cha-anan.com 3. เด็กชา แฟรนไชส์ชาไข่มุกลาวาครีมชีสพ่นไฟ เคี้ยวนุ่มหนับสถานลิ้น หอมระมุนกับครีมชีสพ่นไฟสูตรลับเฉพาะเด็กชา พร้อมเสิร์ฟคุณแล้วทั่วประเทศกว่า 200 สาขา เด็กชาร้านชานมไข่มุกพ่นไฟ เจ้าดังจากหาดบางแสน ชานมที่คุณเห็นแล้วต้องลอง เมนู signature คือเด็กชาพ่นไฟและนมเด็กพ่นไฟ ใบชานำเข้าจากไต้หวันมีความหอมเฉพาะตัว รสชาติที่ถูกใจของนักดื่มชานมแน่นอน ส่วนไข่มุกลาวาเป็นสูตรลับของเด็กชาที่มีความหนุบหนับ เคี้ยวเพลิน และครีมชีสทางร้านใช้ครีมชีสแท้ ตีใหม่ตลอด กินได้กับทุกเมนูในร้าน เมนูในร้าน 34 เมนู อาทิชานมไข่มุกพ่นไฟครีมชีสเจ้าดังต้นตำรับ พุดดิ้งชานมไต้หวันไข่มุก นมสดไข่มุก กาแฟสดทั้งร้อนและเย็น ส่วนเมนูนมก็ใช้นมสดแท้ 100% ไม่มีนมผงผสม เปิดแฟรนไชส์เด็กชาวันนี้มีทั้งแบรนด์ชานมไข่มุกพ่นไฟครีมชีสเจ้าดัง ต้นตำรับ และเซตกาแฟสดทั้งร้อนและเย็น ผู้ลงทุนสามารถเลือกออกแบบร้านได้ตามใจ อุปกรณ์ครบพร้อมเปิดร้านทันที สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือ 1. ฟรีค่าการตลาดออนไลน์และการบริหารจัดการ 2. ไม่มีเก็บค่าเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย 3. อุปกรณ์หลักพร้อมขาย 52 รายการ 4. วัตถุดิบประมาณ 1,000 แก้ว 5. อบรมให้ฟรี 1 วัน การเตรียมของหลังร้าน การชง และการขายหน้าร้าน 6. มีอุปกรณ์สรุปสูตรให้ฟรี 7. มีทีมงานให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลา 8. มีสื่อโฆษณาให้ฟรี เมนู ป้ายโลโก้ ป้ายตั้งหน้าร้าน 9. ไม่มีรายปีหรือรายเดือนจ่ายทีเดียวจบ 10. คืนทุนไวมากๆ แต่ขึ้นอยู่กับทำเลหลักวันหรือหลักเดือน Special ภายใต้แบรนด์เด็กชา สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 061-545-4449 และ 095-969-2656 Line ID @rho7568R หรือ Line ID @dekcha2019 Facebook เด็กชาบางแสน 4. ชานมไข่มุกรินริน rinrinbubblemilktea ด้วยเอกลักษณ์ของร้านที่เป็นแบบปิดจะไม่เห็นตัวคนขาย เวลาลูกค้าจะสั่งต้องสั่งผ่านโทรศัพท์เท่านั้น กับรูปแบบนี้เองจึงทำให้เกิดความแปลกใหม่จนใครๆก็เรียกกันว่าชานมลึกลับ ทำให้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเวลาอันรวดเร็ว นอกจากเอกลักษณ์เฉพาะของรูปแบบร้าน จุดเด่นที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของรสชาติและราคา เริ่มต้นที่ 19 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ทุกคนทุกเพศทุกวัย สามารถดื่มได้ ตัวชาของรินรินจะเป็นชาที่ถูกนำเข้าจาก 4 ประเทศด้วยกันคือ ไทย ไต้หวัน เวียดนาม และญี่ปุ่น ซึ่งได้นำใบชาจาก 4 ประเทศนี้มาผสมเป็นสูตรเฉพาะของทางรินรินเอง จึงทำให้ได้รับความหอมและรสชาติกลมกล่อมที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร แฟรนไชส์ชารินรินเปิดดำเนินกิจการเข้าสู่ปีที่ 2 ได้รับความสนใจจากผู้ลงทุนเป็นอย่างมาก ตอนนี้มีทั้งหมด 76 สาขาภายในประเทศ และ 3 สาขาอยู่ที่ต่างประเทศ ระยะเวลาคืนทุนประมาณ 3-6 เดือน ขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้งของร้านสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะร่วมลงทุน ขอให้มีความตั้งใจ มีความรับผิดชอบ รวมถึงมีความพร้อมในเรื่องของทำเลที่ตั้ง แฟรนไชส์ชานมไข่มุกรินรินได้รับเครื่องหมายการันตีและรางวัลต่างๆ ดังนี้ 1. ได้รับเครื่องหมาย DBD Franchise Standard ประจำปี 2562 2. ได้ผ่านการอบรมสร้างระบบแฟรนไชส์จากสมาคมการค้า SME และแฟรนไชส์ไทย 3. ได้ผ่านการพัฒนายกระดับมาตรฐานคุณภาพการบริหารจัดการธุรกิจแฟรนไชส์ปี 2562 4. ได้ผ่านกิจกรรมพัฒนาธุรกิจแฟรนไชส์ไทยก้าวสู่สากลปี 2563 งบการลงทุน ราคาแฟรนไชส์ 129,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ในการเปิดร้าน สัญญาผูกขาดภายในอำเภอ คนอื่นไม่สามารถลงทุนธุรกิจในพื้นที่เดียวกันได้ สนใจแฟรนไชส์ชานมไข่มุกรินรินโทร 074-805-305 และ 083-674-5555 Line ID PWD1777 Facebook ลินลินมิลทีหรือลินลินบับเบิ้ลมิลทรีสำนักงานใหญ่ เว็บไซต์ www.linlin2018.com 5. ไดโนชา ชานมไข่มุกแท้จากไต้หวันการันตีพรีเมียมทุกเมนู ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท จากวิกฤตโควิด -19 ทำให้ร้านคาเฟ่และร้านกาแฟไม่สามารถเปิดต่อไปได้ บาริสต้ากลุ่มหนึ่งจึงได้รับผลกระทบถูกพักงานและถูกเลิกจ้าง จึงรวมตัวกันสร้างและพัฒนาสูตรไดโนชา ด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปีในแวดวงเครื่องดื่ม คนทำงานที่เข้าใจคนทำงาน ทำให้เข้าใจความรู้สึกของผู้ประกอบการเครื่องดื่มเป็นอย่างดี ไดโนชาจึงเน้นให้ลูกค้าสามารถชงเครื่องดื่มขาย ได้โดยใช้วัตถุดิบที่หาซื้อเองได้ในพื้นที่ และมีรายการที่ต้องสั่งกับทางแฟรนไชส์น้อยที่สุด ไดโนชาเปิดบริการเพียง 6 เดือน ปัจจุบันมีทั้งหมด 83 สาขา ราคาชานมไข่มุกเริ่มต้นที่ 19 บาท รสชาติพรีเมียมและเป็นเอกลักษณ์ ใบชาและวัตถุดิบเลือกสรรมาเป็นอย่างดี ผสมผสานกับสูตรลับเฉพาะจากไดโนชา ทำให้จับกลุ่มลูกค้าทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ทำให้สามารถดื่มได้ทุกๆวัน งบการลงทุนราคาเริ่มต้น 39,900 บาท ถึง 89,900 บาท จะได้รับอุปกรณ์ครบเซตพร้อมขายและวัตถุดิบ เคาน์เตอร์ขนาดต่างๆ ตามแพ็กเกจ สิทธิ์การเรียนสูตรไดโนชาทั้งปัจจุบันและที่จะออกมาในอนาคต รวมถึงการตลาดต่างๆ ที่ทางแบรนด์จัดให้ ส่วนระยะเวลาคืนทุน 1-3 เดือนขึ้นอยู่กับทำเลและรูปแบบร้าน สิทธิพิเศษที่แฟรนไชส์จะได้รับ 1. สอนเพิ่มช่องทางขาย ผ่านทาง Food Panda Grab Food Get ซึ่งบางสาขาเฉพาะจัดส่งวันละ 200 แก้ว 2. ทางแฟรนไชส์จำกัดพื้นที่ไม่ให้เปิดทับซ้อนกันเด็ดขาด ในอำเภอเล็กจำกัดอำเภอละ 1 สาขาเท่านั้น 3. สัญญาตลอดชีพไม่ต้องจ่ายรายเดือน ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปี ไม่หักเปอร์เซ็นต์ยอดขาย ไม่มีขั้นต่ำสั่งสินค้า 4. มีเมนูมากกว่า 50 เมนู พร้อมเมนูใหม่ๆ อัปเดตให้ฟรีตลอดชีพ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลโทร 0831993614 และ 0885551516 Line ID Dinocha Group Facebook Dinocha Official 6. shibahokkaidomiltea ชานมไข่มุกแบรนด์น้องใหม่ที่มีโลโก้สุดน่ารักอย่างเจ้าหมาชิบะ ที่บ่งบอกความเป็นญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี ทางแบรนด์ใช้วัตถุดิบพรีเมียมนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆ เช่นนมสดฮอกไกโด ชาเขียวมัทฉะ มันม่วง หรือแม้กระทั่งใบชา ที่จะต้องเป็นใบชาพรีเมียมจากไต้หวัน คัดสรรมาเป็นอย่างดี ทำให้ได้รสชาติชาอร่อย เข้มข้นมีเอกลักษณ์ และอีกหนึ่งทีเด็ดที่มัดใจลูกค้าสุดๆ ก็คือไข่มุกออนเซ็น ด้วยสูตรการต้มที่ลับเฉพาะ จึงทำให้ไข่มุกของชิบะอร่อย หวาน หอม นุ่ม เมื่อเสิร์ฟอุ่นๆในเครื่องดื่มเย็นของทางร้านเป็นต้องฟินกินจนหมดทุกเม็ด การลงทุนแฟรนไชส์ของแบรนด์จะมีหลายแพ็กเกจด้วยกัน ทุกแพ็กเกจจะได้อุปกรณ์ครบเซตทุกอย่างแล้ว ลูกค้าไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม ตั้งแต่ kiosk เคาน์เตอร์หน้าร้าน อุปกรณ์เปิดร้าน และวัตถุดิบพร้อมชง สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจมาที่ชิบะ ครบจบในที่เดียว แพ็กเกจ kiosk เคาน์เตอร์มีงบลงทุนดังนี้ ไซส์ M ราคา 99,000 บาท ไซส์ L ราคา 169,000 บาท และไซส์ XL ราคาเริ่มต้นที่ 239,000 บาท หรือสำหรับลูกค้าที่มีพื้นที่เปล่า ทางแบรนด์ก็มีแพ็กเกจแบบซุ้ม พร้อมเปิดขายได้ทันทีเช่นกัน แพ็กเกจซุ้มมีงบลงทุนดังนี้ ซุ้ม A ราคา 169,000 บาท ซุ้ม B ราคา 219,000 บาท และซุ้ม C ขนาดใหญ่ ราคา 329,000 บาท โดยทางแบรนด์มีทีมงานไปตกแต่งรีโนเวทร้านทั้งหมดให้ครบเลย ทุกแพ็กเกจจะได้รับ kiosk เคาน์เตอร์หรือการตกแต่งหน้าร้านตามแพ็กเกจที่เลือก มีอุปกรณ์สำหรับเปิดร้านครบเซต วัตถุดิบพร้อมชงสำหรับเปิดร้านทั้งหมดกว่า 50 รายการ มีการอบรมอย่างเข้มข้น สอนหลักสูตรการต้มชา ชงชา และเครื่องดื่มทั้งหมดจนกว่าจะเป็น พร้อมเรียนรู้ระบบการทำการตลาดขายแบบ Delivery แบบออนไลน์ที่เพิ่มยอดขายให้ร้านอีกทาง ส่วนระยะเวลาคืนทุน 1-2 เดือน กำไร 20 บาทไปจนถึง 35 บาทต่อแก้ว สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 085-300-9503 และ 091-723-9747 Line ID @shibahokkaido Facebook shibahokkaidomiltea 7. momocha momocha ชานมไข่มุกไต้หวันลงทุนต่ำกำไรสูง คืนทุนได้ภายใน 1 เดือน ลงทุนครั้งเดียวจบจริงไม่ทอดทิ้ง เพราะเราดูแลแฟรนไชส์ทุกสาขาเหมือนคนในครอบครัว momocha ชานมไข่มุกราคาเริ่มต้น 19 บาท เป็นชานำเข้าจากไต้หวันแท้ คัดสรรวัตถุดิบอย่างดี ต้มสดใหม่ใส่ใจทุกแก้ว พร้อมกับไข่มุกที่เป็น signature ของทางร้าน ที่อร่อยไม่เหมือนใคร ลงทุนน้อยกำไรดี คืนทุนเร็ว เริ่มต้นธุรกิจเพียง 49,000 บาทเท่านั้น ด้วยความชื่นชอบดื่มเครื่องดื่มชาไข่มุกเป็นอย่างมาก คุณดิวจึงมีความตั้งใจอยากมีร้านเป็นของตัวเอง ได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นพนักงานประจำ มาเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ เปิดร้านขายที่บ้านตัวเองก่อน ผลตอบรับค่อนข้างดี มีคนสนใจอยากซื้อแฟรนไชส์จึงขยายสาขาจากคนใกล้ตัวก่อน และได้เริ่มทำการตลาดขยายสาขาไปทั่วประเทศ ด้วยรสชาติของชาที่มีความหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทางแบรนด์ได้นำเข้าชาจากไต้หวัน ไข่มุกที่มีความเหนียว นุ่ม โดดเด่นไม่เหมือนใคร และมีเมนูที่หลากหลายมากถึง 40 เมนู ในราคาเริ่มต้นเพียง 19 บาท ทำให้วันนี้ momocha มีสาขาถึง 70 สาขาในระยะเวลาเพียง 2 ปี แพ็กเกจการลงทุนมี 5 แพ็กเกจดังนี้ ไซส์ S ราคา 49,000 บาท ไซส์ M ราคา 69,000 บาท ไซส์ L ราคา 89,000 บาท ไซส์ XL ราคา 99,000 บาท และไซส์ XXL ราคา 129,000 บาท สิทธิประโยชน์ผู้ร่วมลงทุนจะได้รับ สัญญาขายขาดไม่มีต่อสัญญา สอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีค่าธรรมเนียมไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย กำไร 60% ให้คำปรึกษาด้านการตลาด สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 0924459942 Line ID momocha 2019 Facebook momocha Fresh Tea 8 ชงชา แฟรนไชส์ชานมแท้ๆรสดั้งเดิมสูตรไต้หวัน สุดยอดแฟรนไชส์สร้างอาชีพแห่งปี 2019 Thailand People Choice งบลงทุนเพียง 39,900 บาท แถมฟรีวัตถุดิบกว่า 500 แก้ว ชงชา ร้านชานมแท้ๆรสดั้งเดิมสูตรไต้หวัน พัฒนาจากร้านชงกาแฟที่ประกอบกิจการร้านกาแฟมากว่า 15 ปี ประกอบกิจการด้านเครื่องดื่มที่ยาวนาน จึงพัฒนาให้เข้ากับกระแสความนิยมของคนรุ่นใหม่ ที่ให้ความนิยมชานมไข่มุกกันมากขึ้น ชงชาเลือกใช้วัตถุดิบชาที่ดีที่สุดของจังหวัดเชียงราย คัดชาเกรดพรีเมียมเพื่อให้ลูกค้าได้ดื่มชาที่อร่อยแต่ในราคาย่อมเยา เน้นส่งเสริมสินค้าวัตถุดิบของชุมชน เปิดตัวมาเพียง 1 ปีครึ่ง การันตีด้วย 500 กว่าสาขาในประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้านเช่น พม่า ลาว มาเลเซีย และกัมพูชา ชงชาเราผลิตวัตถุดิบและคิดค้นสูตรเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์ของชงชา อีกทั้งโรงงานเป็นที่ฝึกสอนให้แก่สาขาทุกสาขา มาเรียนเพิ่มเติมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย การตกแต่งร้านชงชาสำนักงานใหญ่ เราสื่อถึงความเป็นมาและจุดกำเนิดของชงชา อบอุ่นใกล้ชิดกับธรรมชาติ ทั้งบริษัทยังมีการพัฒนาเมนูใหม่ๆออกมาเพื่อบริการผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง แพ็กเกจการลงทุนค่าแฟรนไชส์ 39,900 บาท อุปกรณ์ครบพร้อมเปิดขาย วัตถุดิบกว่า 500 แก้ว พร้อมไฟล์ป้ายนำไปตกแต่งร้านไม่เก็บส่วนแบ่งการขาย ค่าธรรมเนียมรายปี คืนทุนเร็วภายใน 2 เดือน ซึ่งเหมาะกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มากๆค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 0899996339 Line ID KAIIQ Facebook ชงชาชานมไข่มุกขีดบริษัทสำนักงานใหญ่ 9 กขค fileteaanddrink แฟรนไชส์ชานมไข่มุกราคา 15 บาท ปัจจุบันถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้รับการตอบรับและความนิยมสูงมาก แม้จะเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่เพียง 1 ปีกับจำนวน 180 สาขา เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้และตอกย้ำว่ากขคเป็นแบรนด์ที่ครองใจและเข้าถึงผู้บริโภคจริงๆ ใช้ความคุ้มค่าคุณภาพเกินราคา มัดใจลูกค้าทุกวัยกับเมนูเครื่องดื่มเกรดพรีเมียม ที่อร่อยสมคำร่ำลือ และราคาถูกสุดๆในยุคนี้เลยก็ว่าได้ รวมไปถึงเมนูที่จะถูกทยอยเปิดตัว ซึ่งยังไม่มีขายในไทยอีกมากกว่า 200 เมนู สร้างความแตกต่างจากแบรนด์อื่นชัดเจน กขคมีแผนที่จะขยายธุรกิจให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยใช้การเข้าถึงง่าย สร้างชุมชนกขค เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างร้านกขค และผู้บริโภคในชุมชน ชูความโดดเด่นในเรื่องของราคา 15 บาท เพิ่มไข่มุกบวกอีก 5 บาท เข้ากับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันที่สุด มีหลายเมนูเป็นทางเลือกแก่ลูกค้า ดื่มไม่มีเบื่อซื้อง่าย ขายดี ดื่มได้ทุกวันทุกเวลา ใครๆก็ดื่มได้สำหรับผู้ที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์กขค จุดเด่นคือลงทุนน้อย กำไรดีเกินกว่า 100% คืนทุนทันทีด้วยวัตถุดิบ อุปกรณ์จัดเต็ม เรียกว่าจัดแพ็กเกจแบบให้ใจกันไปเลย แพ็กเกจเริ่มต้น 9,800 บาท ลงทุนไม่ถึงหมื่น จบครบพร้อมขายไม่จ่ายเพิ่ม สร้างรายได้ทันที ที่สำคัญกขคเป็นแฟรนไชส์ที่ได้รับมาตรฐานจากกรมพัฒนาธุรกิจ กระทรวงพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย ลงทุนแล้วมั่นใจได้แน่นอน ผู้ที่กำลังมองหาอาชีพและรายได้ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน ธุรกิจกขคเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์ทุกข้อของการทำธุรกิจในยุคนี้ได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ปัจจุบันกขคมีรูปแบบร้านหลากหลายแบบ ยืดหยุ่นปรับแพ็กเกจได้ขึ้นอยู่กับสถานที่จุดขาย หรืองบประมาณในการลงทุน เช่น คีออสก์ขนาดเล็กเคลื่อนย้ายได้ เคาน์เตอร์ stand alone คาเฟ่ และแบบเคลื่อนที่ได้ รถพ่วงข้าง รถขายเคลื่อนที่ จะมีทีมออกแบบให้คำแนะนำแก่ผู้ที่สนใจ เพื่อให้สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ง่าย รวดเร็ว และใช้งบประมาณน้อยที่สุด แฟรนไชส์จะได้รับการสนับสนุนในด้านการตลาดส่งเสริมการขาย โปรโมชั่นส่งเสริมการขายร่วมกับพันธมิตรธุรกิจชื่อดังมากมาย และสำคัญมากในปัจจุบันคือการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์ ทุกช่องทางช่วยให้เปิดร้าน แล้วขายได้ดีจริงๆ สร้างรายได้จริงๆ คืนทุนไวจริงๆ ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ ด้วยการสนับสนุนให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นจากผู้เชี่ยวชาญของกขค จนถึงเปิดร้านโดยมีที่ปรึกษาช่วยเหลือตลอด และล่าสุดกขค.จะมีการเปิดรับตัวแทนประจำภาค ผู้ที่สนใจพร้อมจะขยายธุรกิจ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางการติดต่อสำหรับสมาชิก SME สร้างอาชีพจองก่อนเพื่อรับสิทธิ์ก่อน อย่ารอ กขค.ชานมไข่มุก 15 บาท กำไรมากกว่า 100% ขายง่าย ขายได้ ขายดี ขึ้นทุนทันทีที่เปิดขาย สนใจแฟรนไชส์กขค fileteaanddrink ชานม 15 บาทโทร 091-745-0909 Line ID @กขค Facebook กขค.official เว็บไซต์ www.กขค.com 10 มีความสุขชานมไข่มุกกระบอก มีความสุขเป็นร้านชานมไข่มุกรูปแบบใหม่ ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรสชาติ แพคเกจจิ้ง และรูปแบบร้าน ที่ต่างสร้างจุดเด่นและเพิ่มจุดแข็งให้แก่แบรนด์ มีความแตกต่างอย่างชัดเจน โดยร้านมีความสุขมีเอกลักษณ์ของรสชาติเฉพาะตัว กลิ่นที่หอม รสชาติที่แตกต่าง จึงจะทำให้เกิดความพึงพอใจแก่ลูกค้าสูงสุด ที่จะทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำและพูดกันปากต่อปาก ในส่วนของเมนูมีทั้งหมด 14 เมนูใน 4 ซีรีส์หลักๆ ได้แก่ มีความสุขซีรีส์ ซึ่งเป็น signature ของทางร้าน ชาซีรีส์ ชาผลไม้ซีรีส์ และนมสดลาเต้ซีรีส์ ทุกเมนูล้วนคิดค้นมาอย่างพิถีพิถัน โดยในเมนูเหล่านี้ล้วนเป็นเมนูทางเลือกที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นชา กาแฟ นม น้ำผลไม้ หรือแม้แต่ผู้ที่รักสุขภาพก็มีมาให้เลือก เรียกได้ว่าตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกเพศ ทุกวัย ทุกไลฟ์สไตล์ และในเรื่องของระดับความหวานก็ยังมีระดับความหวานให้เลือกถึง 5 ระดับความหวาน มาให้ผู้บริโภคได้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นหวานมาก หวานปกติ หวานน้อย หวานน้อยมาก หรือไม่หวานเลย ใบชาทางร้านได้คัดสรรจากแหล่งวัตถุดิบชั้นนำที่มีคุณภาพระดับพรีเมียม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อที่จะนำมาปรุงแต่งให้ได้เครื่องดื่มที่มีรสชาติที่อร่อยและดีต่อสุขภาพ ร้านมีความสุขได้นำกระบอกเพชรขนาด 400 มิลลิลิตร ที่ผู้บริโภคสามารถนำกระบอกกลับมาใช้ซ้ำหรือนำไปใช้ต่อได้ อีกทั้งทุกกระบอกมีการปิดด้วยฝาฟอยล์ซีลอีกชั้นเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค นอกจากจะดูดี ดูเด่น ดูสะดุดตาแล้ว ยังเป็นการรณรงค์ในเรื่องของลดโลกร้อน ลดขยะ และรณรงค์ในเรื่องของการรักโลกอีกด้วย อีกทั้งเรายังใส่ใจแม้แต่หลอดดูดถุงพลาสติกที่ทางเรานำมาใช้ ก็ยังสั่งผลิตขึ้นมาจากวัสดุที่ย่อยสลายได้เช่นกัน แพ็กเกจการลงทุนราคา 189,000 บาท ราคานี้รวมวัตถุดิบอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมขายกว่า 100 รายการ และเครื่องคิดเงินแบบฟรีไม่มีรายเดือน แต่ไม่รวมก่อสร้างและตกแต่งร้าน เปิดตัวพร้อมขยายแฟรนไชส์เพียง 6 เดือน มีสาขาแล้ว 34 สาขา ส่วนระยะเวลาคืนทุน 3 เดือนถึง 1 ปี ขึ้นอยู่กับทำเล พิเศษสุดๆสำหรับท่านที่สนใจเปิดร้านมีความสุข เพียงแจ้งมาว่ามาจาก SME สร้างอาชีพ รับส่วนลดพิเศษจากราคาปกติ 189,000 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 149,000 บาททันที สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 064-865-7887 Line ID @มีความสุข Facebook มีความสุข .official SME สร้างอาชีพทีวี รายการดีๆ ที่จะทำให้คุณสามารถตั้งต้นอาชีพต่อยอดธุรกิจได้อย่างยั่งยืน อัปเดตข่าวสารอาชีพทุกวันผ่านเว็บไซต์ www.sangacheep.com อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกโอกาสดีๆ ในการเริ่มต้นสร้างอาชีพของคุณนะคะ